มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าผนังที่เราทำ skim coat เนี่ยนะครับเราจะดูยังไงว่างานที่เรา skim เข้าไปเนี่ยมันเรียบร้อยไม่เป็นคลื่นไม่เป็นอะไรต่างๆ หรือว่าสวยงามดีแล้วนะครับวิธีการตรวจความเรียบของผนังเนี่ยเราก็คือจะใช้แท่งไฟถูกไหมครับจะเป็นไฟฟลูออเรสเซนต์หรือไฟอะไรต่างๆมาส่องดูนะครับแล้วเราก็จะเห็นเงาเห็นรอยคลื่นรอยอะไรต่างๆ แต่ว่าสมัยนี้เราก็อาจจะไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วก็ได้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำยังไงนะครับ
พอเราขัดไปแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นหลุมเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่ามันจะมีหลุมเราก็ใช้ไม้เนี่ยไม้ดินสอนะครับเราไม่ต้องมีบันไดเราก็วงกลมไว้เนี่ยครับคือจุดบอดนะครับอย่างจุดเนี้ยนะครับคนงานขัดไม่เรียบเราก็วงไว้อย่างเงี้ยครับหรือมีติ่งสีอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขัดต่อ
ก็คือเราจะใช้ไฟจากเครื่องขัดผนังนี้เลยถูกไหมในการที่จะตรวจสอบว่าผนังของเราเนี่ยเรียบร้อยสวยงามดีแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคถ้าเป็นเมื่อก่อนมันยังไม่มีไฟเนี่ยเราก็ไม่เห็นเราก็ต้องหาไฟมาส่องอีกอยู่ดี
ครับ ไม่เห็นครับ ใช่ครับหรือไม่งั้นเจ้าของบ้านก็จะมาเปิดไฟเมื่อตอนเราส่งบ้านไปแล้วแล้วเจ้าของบ้านได้เข้ามาอยู่แล้วแล้วเขามาเห็นจุดบอดเขาก็โทรให้ช่างเข้าไปเก็บงาน
หมายถึงตอนนี้ที่เราตรวจได้ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่เรียบร้อยเพราะว่าเราใช้เครื่องที่มันมีไฟรอบๆแบบนี้ถูกไหมครับช่างหนึ่งเนี่ยเวลาตรวจงานผนังใช่ป่ะก็จะวงไว้ตรงนู้นตรงนี้นะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตรงนู้นเป็นหลุมตรงนี้เป็นคลื่นอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆทางบ้านเขาก็อยากรู้ไงว่าเราตรวจยังไงอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะก็ตามวิธีที่ช่างหนึ่งทำให้ดูนะครับ
ครับ
โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับขอบคุณครับ